อย่าโดนรถกูนะมึง
เร็วๆ เออ ไอ้เชี่ย
มึงด่าใคร
ด่ามึงนี่แหละมึงจะเอาไง
เดี๋ยวก็ยิงแม่งอยู่เถอะ
มึงจะยิงใคร
กูมีปืนไหมกูมีปืนไหมอย่าเดินเข้ามาอย่าเดินเข้ามา
เออ ไปขยับรถเร็ว
เออ ทำตาโตเดี๋ยวไม้ตีแม่งเดี๋ยวเถอะ
มึงตีใครอีก
กูมีไม้ไหมล่ะกูมีไหมกูมีไม้ไหมมึงแหกตาดูดิ
เชี่ยนี่แม่ง
กูพูดเล่นไม่ได้เหรอ
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
อย่าปากดีเดี๋ยวต่อยแม่เดี๋ยวเถอะ
มึงต่อยใคร
กูมีมือไหมอ้าวกูมีกูเล่นเราให้มึงนี่ไง
ไป
เออ เปิดไม่ออก
รถมึงคันนี้
กูหยอกมึงเล่น
เชี่ยนี่ติดตลก
กูติดดีเจ
ไปขยับรถเถอะไปเสียเวลากันทำมาหาแดกกู
เออ มึงยังจะหน้าด้านขายเหรอ
เร็วๆ แม่งเอ้ยเสียดายรถเข็นกูนะกูชนเบนซ์มึงแล้ว
ไปเลยมึงไปเลยนะ
ไปแน่แหละ
เออ
มึงใครอีตุ๊ดจากมึง
มึงด่าใครฮะ
ด่ามึงอะ
เอาเปล่า
ไม่เอา
เอาสิกูออกค่าโรงแรมให้มึงมึงเอาไหมล่ะ แหมพวกมึงก็ยืนไม่มาช่วยกูเลยนะ
จบแล้วเนี่ย
<laughs> กูกลัวต้องไปกราบรถมันนะ